ถอดสายอะไรได้หมดเลย ชอบมากนี่คือแบบประทับใจเลย ปกติคือน้องเขาทานจากเต้านมแม่อยู่แล้ว พอมาเจอตัวนี้คือจบเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะแม่หลิวนะคะ วันนี้จะมาแนะนำขวดนม mummom นะคะ ข้อดีนะคะคือฐานนมเขาจะกว้างเหมือนเปรียบเสมือนนมแม่ นอนดูดตะแคงดูดเนี่ยมันจะไม่หกอะไรเลยค่ะแม่แม่จ๋าแล้วก็ตัวนี้จะป้องกันโคลิกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยไม่ให้สำลักนมท้องไม่ผูกแล้วก็ท้องไม่อืดเงี้ยค่ะ ถอดสายอะไรได้หมดเลย ชอบมากนี่คือแบบประทับใจเลยหมึกที่ใช้พิมพ์ลายนะคะ เป็นผลิตจากพืชนะคะ ตัวนี้แม่แม่มั่นใจได้เลยนะคะ คือเขาผ่านการทดลองของมาตรฐานมอกทำความสะอาด สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยค่ะ ดูสิคะขวดพลาสติกเขาเป็นสีชานะคะ ความปลอดภัยสูงแน่นอนค่ะเหมือนฝันใกล้จะตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมนมให้เหมือนฝันกันเลยดีกว่า ประกอบง่ายๆนะคะ แล้วก็สวมเข้าไป ตัวนี้ลูกตุ้มดีมากเลยค่ะ เวลาน้องดูดคือจะผ่านจากลูกตุ้มแล้วก็ตามด้วยสายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปป้อนน้องเหมือนฝันกันเลยดีกว่าค่ะ